ถึงแล้วค่ะทุกคน หลังจากที่เราสะดุดค่ะ หลังจากที่เราเหน็ดเหนื่อยที่ร้านกาแฟ เหนื่อยแต่ก็มีความสุขค่ะ วันนี้เราจะมาพักที่รีสอร์ทชื่อว่าสีผักปังค่ะ สีประ สีปากปรังค่ะ ดูป้ายดีกว่านะคะ
จริงๆแล้วรีสอร์ทชื่อศรีปากประบูทีครีสอร์ทค่ะ เป็นรีสอร์ทสไตล์วิลล่านะคะ ที่แสนสะดวกสบายเลยค่ะ นะเดินตามอุ๊บมาเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้เป็นทางเข้ารีสอร์ท รีสอร์ทเนี่ยจะมีอยู่สองโซนนะคะ เราพักอีกโซนหนึ่งนะคะ อ้าว มาถึงก็เช็คอินเข้าห้องกันค่ะ ระหว่างที่รอค่ะ เจ้าหน้าที่ก็เอา welcome drink มาให้ทานนะคะ เป็นน้ำสับปะรด รสชาติหอมหวานกลมกล่อมเลยค่ะ ในส่วนของบริเวณล็อบบี้ ก็จะมีเปลอันใหญ่ๆเลยนะคะ ให้เราได้นั่งเล่นนอนเล่นกัน มาสำรวจบริเวณบ้านพักกันค่ะ บ้านพักเป็นการตกแต่งจากธรรมชาตินะคะ หลังคาที่เห็นมุงด้วยใบเหลงค่ะ กลมกลืนเข้ากับต้นไม้สีเขียวๆเลยนะคะ ภายในรีสอร์ทค่ะ จะมีทางเดินเชื่อมต่ออาคารนะคะ กลมกลืนไปกับธรรมชาติแวดล้อมนะคะ มองไปความรู้สึกเหมือนเราอยู่ที่ป่าชายเลนเลยค่ะ มีต้นไม้สีเขียวล่ะคะ อ่า ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังนำกระเป๋าของเรานะคะ ไปสู่ห้องพักค่ะ ลองเดินตามมาเรื่อยๆค่ะ จะได้รู้ว่าไกลหรือเปล่า ที่นี่มีบริการสปาด้วยนะคะ ใครไม่เมื่อยอย่าลืมมาแวะใช้บริการกันนะคะ เริ่มเมื่อยแล้วค่ะทุกคน เดินมาตั้งนานยังไม่ถึงห้องพักเลยค่ะ เริ่มเจอโต๊ะเก้าอี้ตรงนี้น่าจะเป็นห้องอาหารตอนเช้าค่ะ อ๋อ ว้าว เจอสระว่ายน้ำแล้วค่ะทุกคน โห เดี๋ยวอีกสักแป๊บเราเปลี่ยนเสื้อผ้ามาเล่นน้ำกันค่ะ มองหาเจ้าหน้าที่ไม่เจอค่ะ ไม่รู้อยู่ไหน อ๋อ นั่นไง กำลังคุยกันอยู่ เอ้า ถึงห้องพักแล้วค่ะ ห้องสามกับห้องสี่นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ โอ้โห ห้องพักสวยมากเลยค่ะ ที่พื้นเป็นปูนเปลือยค่ะ ขัดมัน ว้าว มองไปบรรยากาศด้านหลังนะคะ หรือเขาเรียกว่าทะเลน้อย เดี๋ยวเราเปิดประตูออกไปดูวิวชัดๆกันค่ะ จุดที่เราอยู่ตรงนี้นะคะ เรียกว่าบ้านปากประนะคะ ตั้งอยู่ในอำเภอควนขนุน มีคลองปากประมีแม่น้ำหลายสายเลยนะคะ มาบรรจบกัน ไหลออกสู่ทะเลสาบสงขลาค่ะ คลองปากประก็เลยเป็นเหมือนปากแม่น้ำที่ชุมนุมของสัตว์น้ำต่างๆ กลายเป็นแหล่งประมงพื้นบ้านค่ะ โดยชาวบ้านเนี่ยจะมาหาสัตว์น้ำตามวิถีดั้งเดิม เสน่ห์และเอกลักษณ์ของที่นี่คือยอยักษ์ค่ะ นั่นไงคะ ยอยักษ์จำนวนมากมายแห่งเดียวในประเทศไทยนะคะ ที่ตั้งอยู่เรียงรายกลางทะเลสาบสงขลาค่ะ เดี๋ยวเรามาชมห้องพักกันค่ะ ว้าว เตียงน่านอนมากเลยค่ะ ตกแต่งอย่างสะอาดสะอ้านสวยงามนะคะ มีอุปกรณ์เครื่องใช้ครบครันเลยค่ะ ห้องจะดูสบายชิลๆเลยค่ะ นี่ห้องอะไรเอ่ย ห้องน้ำเองค่ะ ห้องน้ำนะคะ ดูเรียบง่ายนะคะ แต่ที่เจ๋งคือตรงนี้ค่ะ สามารถอาบน้ำที่โอ่งได้เลยนะคะ เป็น Open Air ค่ะ ใครชอบสไตล์นี้นะคะ รับรองถูกใจแน่นอน ตรงประตูทางออกนะคะ จะมีหมวกและกระเป๋าสานนะคะ ผ้าถุงและผ้าขาวม้าค่ะ ไว้ให้บริการสำหรับไปเล่นน้ำที่สระค่ะ ว่าแล้วก็ไปกันเลยค่ะ สระว่ายน้ำปูพื้นด้วยกระเบื้องสีฟ้าอ่อนค่ะ มองไปรู้สึกสดชื่นสดใสมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ การตกแต่งสถานที่น่ารักมากเลยค่ะ ตรงนั้นค่ะ คือวิวของทะเลน้อยค่ะ มองไปเราก็จะเห็นยอยักษ์นะคะ อยู่ข้างหน้าเรานะคะ ต้องเรียกว่าเป็นวิวอันซีนจริงๆค่ะ เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งจะลงเล่นน้ำแล้วค่ะ
นี่ค่ะ บรรยากาศหลังจากถึงรีสอร์ทแล้ว เรามาเล่นน้ำกันนะคะรี
เล่นน้ำ รีสอร์ทชื่ออะไรนะครับ
เอ่อ อะไรวะปาก
สีปากปะ
สีปากปะ
สีปากประค่ะ
คืนละห้าพันห้า
ถูกหรือแพง
ลดด้วยเอ่อเราเที่ยวด้วยกันห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เหลือ
เหลือสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ
หารสองเหลือ
ใช่ป่ะสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ
ไม่ใช่อ่ะจำได้ว่าห้าพันหกอ่ะสี่คนอ่ะ
ห้าพันหกเหรอ
ห้า
หาร
ใช่
พันหก
สี่เหรอ
ค่ะ
หารสี่
ใช่ค่ะ
สองห้องเหรอ
ใช่
ใช่ค่ะ
อ๋อขอโทษครับนึกว่ารู้มาจากห้องเดียว
ข้อมูลแน่นมากค่ะ แต่ว่าไม่ถูกค่ะ
<laughs> วันนี้หาเลขไม่ถูกเลยนะฮะ แล้วเราแล้วดูวิวนะครับ วิวนี่ยิ่งกว่าภูเก็ตอีก
วิวหลักล้านค่ะ วิวหลักล้านนี่ค่ะ
ยิ่งกว่าภูเก็ตอีกนะครับอืม
เห็นยอไหมเห็นยอไหม
ด้านหลังตรงนู้นจะเห็นยอนะคะ เห็นไหมคะ
พร้อมด้วย
ไม่เห็นยอเห็นแต่หน้าเรา
กิน
เสาวรสแล้วก็อะไรเนี่ยมะนาว
มะนาว
โมฮิโต้ไหมเหรอเนี่ย
มะนาว ไม่รู้อะไร
กินไปก็คือขมๆนะครับ ขม
<laughs> ขมคอ
ผมทุกอันเลย
ๆบอกมึนๆนะครับ
ออกมึนๆนะคะ พอเล่นเราเล่นน้ำจนหมดแรงแล้วก็จะไปทานข้าวที่ร้านอาหารใกล้ๆกันค่ะ
นะ ครับ
ค่ะเดี๋ยวเจอกันค่ะมื้ออาหารค่ะ
อันนี้เหรอ ป้า
มาถึงร้านอาหารแล้วค่ะ เป็นร้านอาหารของศรีปากประรีสอร์ทเหมือนกันนะคะ เข้ามาในบริเวณร้านอาหารตกแต่งแบบน่ารักเลยค่ะ เดินเข้ามานะคะก็จะพบตู้ปลายักษ์ค่ะ ร้านอาหารชื่อร้านวิวยอนะคะ เพราะว่ามองไปนะคะข้างหน้านะคะ จะเห็นวิวของยอเต็มทะเลสาบไปหมดเลยค่ะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะทุกคน
น้ำพริกแมงดาผักสดค่ะ ส้มตำไหลบัวกุ้งสดค่ะ ปลากระพงทอดตะไคร้ และเมนูนี้คุณขีดสั่งนะคะ ปลาดุกปลาร้าค่ะ
ทอดขมิ้น
เมนูปลาลูกแบร่ <laughs> ทอดขมิ้นค่ะ อันนี้แกงคั่วหอยขมค่ะ หอยค่ะ น้ำพริกแมงดา และผักค่ะ
ขอบคุณนะครับก็แนะนำบทเพลงขึ้นมาเป็นท่านแรกก็จะโชคดีนะครับ จะได้ไปทานข้าวบ้านมือกลองหนึ่งมื้อนะครับพาครอบครัวไปเลย
อืม ติดเค็มไปนิดนึงค่ะ
พอดีมือกลองเราไม่ไม่ได้
ส้มตำไหลบัวกุ้งสดค่ะ
เฮ้ย
มีข้าวเกรียบด้วยค่ะ
มันจะไม่ได้เป็นปลาร้าจ๋า
อืม กินแล้วเข้ากันมากๆเลยค่ะ อร่อย อันนี้อร่อย อ่า ปลาดุกล้าค่ะ บีบมะนาวนิดนึง หอม พริกค่ะ อืม
เป็นไงบ้างคะ
ได้ค่ะใช้ได้ใช้ได้
อืม
นี่เป็นเมนูปลาลูกแบร่แบร่ <laughs> ทอดนะคะ ทอด แล้วก็มี ตะไคร้ทอด อืม กรอบตั้งแต่ปลายัน เอ่อ ใบมะกรูดไม่ใช่ตะไคร้เอ้ย นี่ค่ะ เมนูแกงคั่วหอยขมใบชะพู
กินดีอยู่ดีมากเลย
ใช้ได้ค่ะ
อะไรนะ แกงส้มจะตักไปแล้วใส่ถ้วย
ปลากระพงทอดตะไคร้ค่ะ นี่ตะไคร้ กระพงนี้จิ้มซีฟู้ดมาแล้วเรียบร้อยนะคะ
แกงส้มเขาแปลกๆฮะ
ปลาใช้ได้แต่ตะไคร้เหนียวไปนิดนึงค่ะ นี่เป็นต้มส้มปลากระบอกค่ะ
ไก่กินหรือยัง
เปรี้ยวไปจริง
เป็นต้มส้มที่รสชาติแปลกค่ะ
น่าจะยังไม่คลุก ลองคลุกก่อน
อร่อยนะคะ แต่ว่าไม่เคยกินที่ไหนมาก่อน
เพราะเครื่องแกงส้มจะอยู่ข้างใต้
เมนูสั่งเพิ่มค่ะ จานที่หกนะคะ จานที่เจ็ดนะคะ
จานที่แปด
แกงจานที่แปดค่ะเก้าแล้วนะคะ ต้มยำทะเลค่ะน้ำข้นค่ะ จานสุดท้ายแล้วค่ะ จานที่สิบค่ะทุกคน
ใส่สีแดงมานี่คิดถูกจริงๆว่ะ
มีแตงโมสับปะรดแล้วก็มังกรค่ะ เอ้ย แก้วมังกรค่ะ
อิ่มแปร่เลยค่ะ กลับมาถึงที่พักแล้ว ทางเดินค่อนข้างมืดค่ะ แต่มีแสงไฟตลอดทางเลย รู้สึกว่าเราได้มาพักผ่อนจริงๆค่ะ ไว้เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ